ไอ้ยาเปียเลยฝนตกไล่แรงอะไรกัน long ปวดบ่าดน,นี่เป็นทางเข้าไปเพื่อตามพระเร่าว่าถ้าเหยียบปวัวเนี่ยจะมีอาการเจ็บหัวใช่ไหมแยบมักมันดำเป็นโคตรไหลปวดงวไปนานแล้วอันนี้

Bish, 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 bish. Bish. Hmm, hmm, hmm. วันนี้เราจะไปดํานาเริ่มมีนามีน้ำอะไรดิไื่กว้าสู่เลยจุฤด,ดูการนการเฮ็ดให้เฮ็ดนาเขาเอินดําดนาปลูกข้าวจะไล่งวัวไปพร้อมกันนี่พูดนา Mm -hmm. Eat, eat. นี่นะเฮ้เฮ้เฮ้อืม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 ลีงามดีคุณ ยอดมากอึอนี่ก็สุดยอดเลยแหละอากาศดีวันนี้ต้ให้ท่งองนาดอกนี่งามเลย Hey, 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 hey. Hmm. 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 Hmm.

Đi okay. Đi. Bye. Bye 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 bye. bye. ฮึฮึฮึไปๆๆฮึฮึนี่อธิบดีพระเจ้ามานานีอื้อือ 哎嗯。Hey, uh. Hysj, hysj พอขึ้นป่าไปชไปชไปชไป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  Уу. Хамт. Үйч. Оо. เฮ้หน้ายอ่ดำแล้วหน้ากำลนองชิดำเลยโห้สันเทนี่ไม่ได้อยู่ว

Hysj. mười rồi, đây sáu lại sáu nữa hôn thằng mà hôn đỏ cốc bye กติยามนี่เห็ดออกเลยเ้ติยังผู้เห็นอยู่นี่ฝน,นตกหลายเล้วเหเห็ดยางออกแถวนี้เต็มเลยอืม เห็นไหมนีมาชักด้านนี้เฮ้ยกดเพินนอุ๊ยอุ๊

ten rồi nó Giời ơi Giời ơi quá Oh <laughs> <I> got <it>. God! <laughs> กเกือบเลยเกือบเลยมันหงมันเกือบเลยโอ้เข็มทางโพดอะไรเกือบเลยเกือบเลยไปชิบรานี่บ่อย ลูปมาเลยบ้ากับตายโอู้ปวดไพี่น้องปวดบาได้นี่เปนทางเข้าไปเพื่อนตามพระธรรมว่าถ้าเหยียบปวดนี่จะมีอาการเจ็บหัวใช่ไหม จะบเบี้ยมันมพงเข้าไปไหนปุ๊บอู้วาจากพันตัวนี่ไปจังก,กลับแล้วไปนี่ไอ้ยห่เปียดเลยฝนตกไรแรง